อ๋อ สวัสดีครับกำลังสนุกเลยกับจอ Samsung CF สามเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นจอตัวใหม่นะครับ จอตัวนี้ขอเลื่อนขึ้นมาหน่อยเอ่อจอตัวนี้มีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เป็นจอโค้ง โดยที่มีความละเอียดอยู่ที่การแสดงผล หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แบบ Full เอช ดี นะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนับยังไง ยี่สิบเจ็ด นิ้วนับจากแนวทะแยง ขึ้นมา จอตัวนี้โค้งคุณดูนะโค้งมันโค้งจริงนะ แล้วก็การแสดงผลของภาพเนี่ย มุมมองอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ แล้วก็ การตอบสนองของจอเนี่ย response time อยู่ที่ สี่ จี ที จี สี่ millisec อ่ะอ่ะแล้วก็มี Port HDMI กับ Port วี จี เอ มาให้ แต่อันนี้เป็นข้อเสียคือรุ่นนี้ไม่มี Display Port ตกไปหนึ่ง คะแนน ส่วนรุ่นนี้เนี่ยเขามีแค่สีดำไม่มีสีขาวก็ตกไปอีกหนึ่งคะแนน ถ้าให้ สิบเต็มเนี่ยให้แค่แปด ตกไปสองโอเค จอตัวนี้ มี contrast อยู่ที่ สามพัน สามพัน ต่อ เดี๋ยวนะครับเปิดขอเปิดหน่อยก่อน อ่า สามพัน ต่อหนึ่ง แล้วก็ความสว่างอยู่ที่ สองร้อย ซี ดี ทับ เอ็ม สอง แล้วก็ตัวเอ่อแอง ตัวมุมมองเนี่ย view angle อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศามุมสูงนะแล้วก็เอ่อ V หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็เท่ากันเสมอกัน ส่วน color สี สีเนี่ย เอ่อ อยู่ที่เม็ดสีนะเม็ดสีเม็ดสีเขาอยู่ที่ ตัว แอล อี ดี เม็ดสี สิบหกจุดเจ็ด ครับ ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ความความ smooth ความนุ่มเนี่ย ก็คือ ตัวตัวจอของเขาของ Samsung เนี่ยเขา คือเรียกได้ว่าตัว แอล อี ดี เขาทำเองมั้ง เขาทำเองนะ ก็เลยนั่นคุณดู Lightroom แล้วกันอ่าผมซูมให้ดูเหมือนอย่างเงี้ยคือมันเต็มตา เราทำงานตัดต่อหรือว่าทำงานอื่นๆเนี่ย เต็มตารวมถึงเล่นเกมตัวนี้การเล่นเกมเนี่ยมีมีสองเทคโนโลยีใส่เข้ามาคือว่าตัว เอ เอ็ม ดี FreeSync กับตัว Flicker Free ทำให้ภาพเวลาเล่นเกมเนี่ยนุ่ม smooth ไม่เส้นไม่มีเส้นขาดหรือกระพริบไม่มี เหมือนเกม Dota อย่างเงี้ย สบายเลย ดูกันง่ายๆ อ่ะ
Radiant's top tower is under attack.
พอ พอเล่นเกมแล้วภาพไม่กระพริบเกิดอะไรขึ้น เรานั่งเล่นได้นานขึ้น ไม่การไม่มีการล้าของเอ่อสายตา ดังนั้นตัวจอตัวนี้มีความน่าสนใจ จะเรียกเป็นจอโค้งสำหรับเกมเกมเมอร์ก็ได้มั้งหรือว่าเป็น gaming monitor
Radiant's middle tower is under attack.
ก็คงไม่ผิดนะ
Radiant's middle tower has fallen.
อีกข้อหนึ่งคือถ้าดูหนังล่ะ ดูหนังก็เยี่ยมเหมือนกัน ไม่เลวเลย ถึงตัวจอนี้ไม่รับ โฟร์ เค นะครับ แต่ผมมองว่าก็คมอยู่ก็คมแล้วแหละ แต่มันคมผสมนุ่มแหละ เลยทำให้ตัวตัวจอตัว ซี เอฟ สามเก้าศูนย์ ยี่สิบเจ็ด นิ้วตัวเนี้ย เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าจับตาสำหรับคนที่อยากได้มอนิเตอร์โค้งไว้ดูหนังเล่นเกมทำงานด้านการถ่ายภาพแต่งภาพ ผมให้สามข้อเนี้ย เพราะว่าถ้ามานั่งพิมพ์งานอย่างเงี้ย ผมลองแล้วมันปวดหัว มันยังไม่เหมาะ อ่ะ โอเค อ่าผมจบเท่านี้ดีกว่า เพราะว่าเวลาจำกัด ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามดู สวัสดีครับ